สวัสดีค่ะ จะเล่าเรื่องผีให้ฟังนะคะ วันนี้บิวก็อยู่กับเพื่อน คนนี้ชื่อพรนะคะ วันนี้ก็จะเป็นประสบการณ์เจอผีของพร อืม เคยเจอมาใน
ไม่เรียกว่าเจอหรือเปล่า
เออ
อาจจะแวบ
อ่า ลองลองเล่ามาอะไรอย่างนี้ก็ได้ อืม
ๆอืมก็มีอยู่วันหนึ่งคือปกติอะที่บ้านอะก็คือจะจอดรถอยู่ในบ้าน แล้วทีเนี้ยคือรถรถที่จอดอะก็คือจะเป็นรถเก๋งสีดำเป็นของเป็นของนี่เองอืมแล้ววันนั้นอะคือนอนอยู่ข้างล่างก็คือนอนอยู่หน้ารถเลยแล้วทีเนี้ยเดี๋ยวจะเล่าบ้านก่อน
อืม อ่ะ
บ้านอะก็คือจะเป็นเหมือนอาคารพาณิชย์ ยาวๆใช่ไหมแล้วก็มีบันไดขึ้นไปชั้นสองแล้วก็จะมีชั้นลอยก่อนจะถึงชั้นสอง
อืม อืม
แล้วทีเนี้ยวันนั้นอะคือนอนอยู่นอนอยู่หน้ารถนอนนอนแบบแนวแนวยาวแล้วทีเนี้ยก็นอนคือไม่รู้ว่าฝันหรืออะไรหรือเปล่านะ
เออ
เออแต่ทีเนี้ยเหมือนสลืมสลือหรือแบบอะไรเงี้ยก็เลยมองไปที่บันไดสักพักอะก็คือเหมือนแบบเห็นคนกำลังเดินขึ้นขึ้นบันไดตึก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  แล้วทีเนี้ยก็คือเห็นแบบสวยมาก
เออ
เออสวยมากเป็นผู้หญิงชุดขาวผมยาวสีขาวเออคือแบบคือสวยอะมองแล้วสวยอะแล้วทีนี้พอเช้ามาคือก็คือก็แค่เห็นอะ
อืม
อืมแล้วพอเช้ามาก็แบบเลยไปคุยกับแม่ว่าแบบ เออแม่เนี่ยเมื่อวานอะเห็นผู้หญิงชุดขาวอะกำลังเดินขึ้นไป
อืม
บนชั้นสองนะเออแล้วทีเนี้ยแม่ก็เลยแบบเออแม่ก็มีเรื่องเล่าให้ฟังเหมือนกัน
อืม อืม
แล้วคือมันเป็นเหตุการณ์เดียวกันอะแต่แม่คือนอนอยู่ชั้นชั้นลอยแต่ทีเนี้ยเห็นผู้หญิงเดินลงมาอ้าวแสดงว่ามันก็เป็นคนคนเดียวกันนะดิ
เออ
ใช่ป่ะ
แล้วเขามาอยู่ในบ้านได้ไง
คือในความคิดอะนะก็คือเหมือนแบบเขาน่าจะเป็นแม่ย่านางรถอะ
อืม
อืมแล้วรถคันที่ขับอะก็เลยแบบคือไม่ค่อยเกิดอุบัติเหตุอะไรแบบร้ายแรงนะเออ
อืม
พอเห็นเขาแบบเหมือนแบบเห็นเห็นแบบเป็นๆอะไรเงี้ยเหมือนคือไม่รู้ว่าเห็นใช่ใช่ไหมอะอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่าเออคอยแบบเรียกว่าไงเหมือนทำบุญให้ทุกปีอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่รู้เกี่ยวไหมนะอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่ค่อยมีอุบัติเหตุร้ายแรงอะไรเงี้ย
อืม อื ม
ก็เลยแบบเชื่อไปเลยว่าแบบน่าจะใช่จริงๆแหละเพราะว่าแบบเขาสวยมากอะ
อ๋อ แบบสวยแบบยังไงอะเป็นลักษณะ
สวยแบบใส่ที่ใส่ชุดอะนะชุดคือแบบชุดชีชีฟองอะที่แบบผ้าบางๆอะแล้วเดินแบบเดินลงบันไดแบบกระโปรงปิวๆด้วยอะเหมือนในหนังเลยเดินลงมาเดินขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเหมือนมีอยู่ๆก็แบบมีลมพัดอะเหมือนฉากในละครเลยอะ
เออ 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 เออแต่
เออแต่คือ
แต่แค่แบบ
เรานอนอยู่แต่คือแบบ
อืม
คือมันก็ไม่ได้แบบมีลมอะไรพัดแรงอ่ะเพราะว่าด้านบนชั้นสองอ่ะมีแค่หน้าต่างหนึ่งบานซึ่งมันก็แบบติดมุ้งลวด
อื
เออลมก็ไม่ได้พัดแรงแต่คือแบบ
ม
ผ้าที่เห็นอะพลิ้วมากเออเป็นผู้หญิงสวยจริง
เออ ผมยาวไหม
ผมยาวสีขาวยาวพอๆกับชุดเลย
แบบผมยาวลากพื้นเลยเหรอ
ผมยาว เกือบเกือบชุดแต่คือชุดอะลากพื้น
อ๋อเออแต่
อืมที่เห็นนะคือสวยอะ
แต่มันเป็นภาพที่น่ากลัวอยู่นะ
แต่ไม่เห็นหน้าแต่คือเหมือนความรู้สึกที่แบบสวยอะแต่ว่าไม่ได้แบบมาน่ากลัว
เออไม่ได้มาน่ากลัวแต่ถ้าสำหรับนี่คือถ้าแค่มาผมยาวแล้วชุดขาวก็ดูแบบดูขนลุกแล้วอะ
อืม เออแล้วคือมันเป็นเหตุการณ์เดียวที่แบบแม่เล่าให้ฟังก็แบบเห็นเหมือนกันวันนั้นอะ
เออ เออ
เออ อันนี้
แล้วแล้วมีเหตุการณ์อะไรที่บ้านอีกไหม
ในบ้านใช่ไหม
อืม
อ่าจะเล่าตรงนี้ คือที่บอกว่าแม่นอนชั้นลอยใช่ไหม
อืม
อืมแล้วทีเนี้ย เขาอะไม่ค่อยไปนอนห้องแม่หรอกแล้วปกติคือไม่รู้เหตุการณ์อะไรที่แบบ ถึงอยากนอนอะไรเงี้ย อืมแล้ววันนั้นก็ไปนอน
อืม
แล้วทีเนี้ยคือในห้องมันก็เป็นเหมือนสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้ว
เออ
หัวที่หันไปทางนั้นอะก็คือทิศตะวันตกอยู่ๆก็หันไป
อืม
แล้วก็นอน แล้วทีนี้นอนก็ ฝัน ฝันว่าเหมือนแบบ อยู่ในยุคที่แบบ เรียกว่าไงยุคเก่าๆเลยนะสมัยเก่าๆอ่ะ
อืม
เออแล้วทำอะไรอยู่ไม่รู้แต่ทีเนี้ยมีคนมานั่งข้างๆเราแล้วใส่กระโจมอกสีแดง
อ่า
สีแดงน้ำตาลน้ำตาลแบบชุดเก่าอ่ะ
อืม
แล้วเขาก็มองมา มองทางซ้ายเงี้ย อย่างเงี้ย
อืม
แต่จำไม่ได้ว่าเขาพูดอะไรอ่ะลืม
เออ
เออแล้วก็แบบเหมือนประมาณว่าอ๋อแล้วกันนะ เออเหมือนประมาณว่า มึงมาอยู่ที่นี่ทำไมอะไรเงี้ยที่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 เนี่ยมันเป็นของกู
อืม แบบดุเลย
แบบดุแต่ก็คือไม่รู้ว่าใคร
อ่า
อืมแล้วแล้วคือแบบมันน่ากลัวมากเลยอะเออแล้วก็จำเหตุการณ์นั้นนั้นได้แล้วก็เลยไปเล่าให้แม่ฟังเลยแม่
อ่า
แม่เขาก็บอกว่าน่าจะเป็นคนที่อยู่มาก่อนแหละมั้งอะไรเงี้ยคนสมัยก่อนอะไรเงี้ยแหละแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครก็เลยแบบ
อื ม
เลยไม่กล้าเข้าไปนอนอีกเลยอะเออเพราะไปนอนก็แบบเจอแบบ ฝันแบบแปลกๆอะไรเงี้ย
อืมแล้วฝันแบบผู้หญิงคนเดิมไหมฝันแบบแปลก
ไม่ใช่อันอันนี้คือคนใหม่คือแบบคือคนละคนกับคนที่เดินขึ้นบันไดลงบันไดนะ
ๆอ่า
เออแต่คนเนี้ย คือที่ฝันนะอยู่ในห้องแม่
เออ
อืม
แล้วก็แบบทุกครั้งที่จะเข้าไปนอนในห้องแม่จะเจอแต่ผู้หญิงคนเนี้ยที่นุ่งกระโจมอกเนี่ยเหรอ
ใช่
คนเดิมเลย
คนเดิม
เชี่ย
คือเจอเจออะสองสองครั้งที่ที่ไปนอนอืมอยู่ๆก็เจอฝันแบบ
เออ น่าจะใช่แล้วแหละเออ
ใครวะ กูก็ไม่รู้เออ
ไม่รู้ไง <laughs> ไม่รู้แต่ก็แบบว่าถ้าเจอคนเดิมซ้ำๆอ่ะเขาก็อาจจะแบบ
แต่แบบน่ากลัว
อยู่ตรงนั้นมานานอะเราไม่ยอมไปเกิดสักทีอะในความคิดกู
อืมในฝันคือมันเป็นเหมือนแบบเราอยู่ในหมู่บ้านเก่าๆด้วยนะ
อื
เออ
ม
แบบเหมือนอยู่ในยุคนั้นเลยอ่ะ แล้วก็จะเห็นคนเนี้ยนั่งอยู่ตรงข้างๆตลอดเลย
อ๋อ เป็นบ้านไม้เรือนยกสูงอะไรอย่างนี้เลยป่ะ
ไม่ยกสูงอะแต่แต่เป็นบ้านแบบทรงไทยเก่าๆแต่ว่า ไม่ได้ถึงขั้นยกสูงเนาะ
อืม
เออ เป็นเหมือนชุมชนคนปกติแหละแบบเก่าๆเหมือนในหนังอะ
อ๋อแต่มัน มันไม่ได้เก่าขนาดนั้นที่เป็นยุคทาสไพ่อะไรใช่ไหม
ไม่แน่ใจว่าแต่เขาใส่ชุดกระโจมอกว่ะ เออ
เออ
อันนั้นก็คือน่ากลัว
มันก็น่ากลัวนะถ้าเกิดว่าเรามาเจอใครมาจ้องหน้าแล้วบอกมันมาอยู่ที่กูทำไมอะไรอย่างเงี้ย
คือเราเจอบ่อยอะ เออมอง เออมาอยู่ที่กูทำไม
อืม
คือเหมือนไปไปแย่งที่อยู่เลยงงกูแค่มานอนนะเนี่ย
เออ ใช่บ้านก็บ้านของกูด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ มีเรื่องผีจริงวะเนี่ยตลกเลย
แล้วแล้วมีเรื่องไหนอีก
ที่เห็นเหรออ๋อมีเรื่องนี้
อ่า
เรื่องนี้คือเรื่องของกงกงก็คือตาของเขาเอง
อ่ะ
แล้วคือปกติอะตอนเด็กๆอะก็คือจะไปเล่น เออเขาก็จะมาอยู่ที่บ้านอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเขาเสียไปประมาณ ประมาณเกือบยี่สิบปีได้แล้วแหละเออแล้วเมื่อไม่นานอ่ะเนี้ยก็คือเหมือนฝัน
อืม
ฝันว่าเขาเขาชอบมายืนปกติเขาจะแบบเป็นคนที่แบบไม่ดุอะแล้วก็ยิ้มมุมปากแก่ๆเนี่ย
อ่ะ
แล้วเขาก็ชอบทำมือไพล่หลัง แล้วคือวันนั้นฝันเห็นเขา เขาก็มายืนยิ้มหัวเราะอย่างเงี้ย
อืม
หัวเราะ
อ๋อ
เออคือแบบ เสียไปนานมากอะแต่ก็คือแบบเพิ่งเคยฝันถึงแต่ก็ไม่ได้แบบเป็นฝันร้ายอะเออ
อืม ก็เหมือนแค่เขาก็แบบเออมายืนยิ้มให้อะไรประมาณนี้
ยืนยิ้มให้อืมไม่ได้มีอะไร
อืม อ๋อ
แต่คือไม่ไม่มีใครไม่ค่อยมีใครฝันถึงเลยอะเออ
อืม
อยู่ๆก็ฝันถึงแก
อืม
สงสัยคิดถึงมั้ง
เอาไปตีหวยป่ะ
เคยเอาไปซื้อแล้วไม่ถูก
กงกงก็คือมาหลอกนั่นเองเออ
เออ มาหลอกหลอกแล้วแหละเออ
กงหลอกของแท้
นั่นแหละทีนี้ก็ประมาณนี้แหละไม่ได้
อืม
น่ากลัวอะไรมาก
ก็เหมือนก็จะแบบว่าเป็นในเรื่องไปแบบทางที่เขามาเข้าฝันมากกว่าใช่ไหมไม่ได้เจอจังๆมีเจอจังๆก็เป็นแบบแม่ย่านางรถที่
อืมไม่ค่อยได้ไปสัมผัส เอออันนั้น
ไม่แน่ใจว่าใช่ด้วยหรือเปล่า
เออไม่รู้ว่าใช่ไหมแต่สวยมาก
เออ เอออยากเห็นว่ะสวยมาก
สวยจริง
น่าจะสวยแหละอืมเพราะว่าเห็นบอกว่าใส่ชุดซีทูแบบมีปล่อยคิวลมเข้ามาด้วย
เออชีฟอง ชีฟองแบบจีทู
เออ
เออ
โอเคงั้นวันนี้ก็ ขอบคุณพรที่มาแชร์ประสบการณ์กัน โอเคค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย